รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับเราปรารถนาที่อยากจะให้คนไทยและคนทั่วโลกนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการหันมาเสริมหรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้มีความสมดุลนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพและวันนี้กับท่านวิทยากรของเราครับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ดรตะการครับ
สี่กุมภาพันธ์นี้เป็นวัน
วันมะเร็งโลก
มะเร็งโลกนะครับซึ่งทั่วโลกก็ให้ความสำคัญกับโรคมะเร็ง
ครับ ครับ
เรายังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร
อ่า ครับ ก็มันเกิดจากหลายสาเหตุนะ
นะฮะ
สาเหตุจริงๆก็คือว่าเซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ปกติในร่างกายแต่เดิมนั่นแหละ
อืม
แต่มันมีการผ่าลาผ่ากอก็ทำให้มันการเจริญเติบโตกว่าเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกาย
ครับ
แล้วก็เบียดเบียนเอาเซลล์ปกติในร่างกายก็ไปคุกคามและในที่สุดก็ทำให้เสียชีวิต
อืม ทางบริษัทเองเนี่ยได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคนี้มานาน
จริงๆผมได้ให้ความสำคัญมาตั้งแต่ สามสิบแปด ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
เมื่อผมทำวิจัยเรื่องมังคุด
อืม
เป้าหมายจริงๆของผมก็คือต้องการใช้สารสกัดจากมังคุดจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ครับ
แล้วก็เราก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แต่ว่าเรามาประสบความสำเร็จจริงๆเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนี่เอง
อืม
แล้วเราประสบความสำเร็จแล้วก็มีการใช้สิ่งที่เราทำขึ้นมาเป็นสารสกัด เอาสารสกัดจากมังคุดผสมกับงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ครับ
แล้วให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย แล้วก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเซลล์มะเร็ง
อือฮึ
แล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควร
ครับ
แต่เรายังสรุปไม่ได้นะฮะว่ามันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานมากพอที่จะยืนยันตรงนั้น
อืม
จึงได้มีการทดสอบเชิงคลินิกนะฮะ
ครับ
โดยการทำที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะโดยในโครงการของเราก็คือว่าทำกับผู้ป่วยมะเร็งที่ผ่านคีโมมาแล้วสองรอบ
อืม
แล้วก็ไม่ตอบรับเลย
ครับ
แล้วก็หมอปล่อยแล้วนะก็สรุปมาว่าเราสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้อย่างชัดเจน
อา นั่นหมายความว่าก็คือยังสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นวันที่เราประกาศ
ครับ
เมื่อวันที่ หก สิงหาประกาศผลสำเร็จตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็วันนั้นก็จะมีคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราคู่ขนานกับการทดสอบของเราที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็สองในสามท่านก็มาในงานนั้น
ครับ
หนึ่งในหนึ่งใน ที่จะมาในงานนั้นก็คือคุณสุภัสราเอมเอก
ครับ
ซึ่งเป็นพยาบาลอาชีพนะฮะ
อืม
ก็ปัจจุบันนี้ปลอดจากมะเร็งมาแล้ว ห้า ปี
นั่นก็แสดงว่าสิ่งที่เราไปเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณสุภัสราทำให้ภูมิคุ้มกันนั้นมีความสมดุลขึ้น
ครับ
มีความมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น
ครับ
ทำให้เธอสามารถดำเนินชีวิตต่อมาได้
ครับ ประคองคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไป แล้วก็ในที่สุดประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณสุภัสราครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราไปฟังคำบอกเล่าจากคุณสุภัสรากันครับ
งานแถลงข่าว Operation บิม กับการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนเป็นมะเร็งในสามทวีป ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือ Balancing Immunity โดยผลิตภัณฑ์งานวิจัยจากมังคุด ณ โรงแรมสวิสโซเทล เลอคองคอร์ด เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในงานนี้ได้มีทั้งสื่อมวลชน นักวิชาการ ทีมวิจัย และผู้ที่มีประสบการณ์ตรงจากการเป็นมะเร็งในระยะสุดท้าย มาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ที่มางานในครั้งนั้นอีกด้วย คุณสุภัสรา เอมเอก มะเร็งต่อมน้ำเหลือง ลามไปกระดูกขา ทำให้กระดูกขาดเป็นสองท่อน ผ่าตัดใส่เหล็กที่ขา และฉายแสง เพื่อกระตุ้นให้กระดูกงอก แต่ไม่สำเร็จ ต้องผ่าตัดเพื่อปลูกถ่ายกระดูก แต่ก็ไม่สำเร็จอีก แพทย์วางแผนที่จะผ่าตัดซ้ำอีกเป็นครั้งที่สาม เพื่อใส่ซีเมนต์ เริ่มใช้เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สามเดือนต่อมา ผลเอ็กซเรย์กระดูกพบว่ากระดูกเริ่มงอก หก เดือนต่อมา กระดูกงอกเพิ่มมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งปี แพทย์แจ้งกระดูกติดดีแล้ว แสดงว่าเซลล์มะเร็งที่กระดูกถูกยับยั้งไปแล้ว
กระดูกต้นขาขาด
คือแทนที่มันจะต่อกันเป็นกระดูกหนึ่งท่อน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามันขาด
ขาด
ออกจากกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโครงกระดูก หรือกระดูกที่สำหรับเอาไว้เป็นแกนของร่างกาย
ค่ะ
มันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้มันก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ค่ะ
อืม
คือตอนนั้นที่ทราบว่ากระดูกขาดเนี่ย ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลย นอนอยู่บนเตียง
นอนอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ คือตอนนั้นให้เคมีบำบัดครั้งแรก ยาเคมีบำบัดมันไปช่วยสลายก้อนที่มันช่วยประคองกระดูกอยู่เนี่ยออก
อืม ครับ
ก็อยู่ๆก็เห็นว่ากระดูกไอ้ขาเราไม่ ไม่ ไม่เท่ากันสองข้าง
คือเดิมทีไอ้ก้อนที่เป็นมะเร็งเนี่ยแหละ
เอ่อ มันช่วยประคองกระดูก
มันบังไว้อยู่
ใช่ค่ะ
เออ
พอเรารักษาด้วยทั้งฉายแสงซ้ำ
ครับ
แล้วก็ผ่าตัดซ้ำอีกรอบนึงเพื่อเอากระดูก เพื่อปลูกกระดูกขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืม
มันก็ยังไม่ได้ผล มัน มันก็ยังมีช่องว่างของกระดูกอยู่เหมือนเดิม
คือมันยังไม่เชื่อมติดกัน
ใช่ค่ะ
อะฮะ
คุณหมอที่ให้การรักษาก็ บอกว่าจะให้การรักษาอีกวิธีหนึ่งก็คือผ่าตัดเพื่อใส่ซีเมนต์
อืม
ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์แทนกระดูก
ครับ
ตัดสินใจใช้ตอนนั้นก็เพื่อว่าอย่าให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันกลับมาเป็นซ้ำกับเราเร็วขึ้น
อ๋อ
แต่ว่าพอคุณหมอเขานัดไปเพื่อที่จะให้ผ่าตัดใส่ซีเมนต์เนี่ย
ครับ
ก็เอ็กซเรย์ก่อน
อืม
พอเอ็กซเรย์ก่อนปรากฏว่าผลเอ็กซเรย์เนี่ยมันเห็นว่ามีกระดูกเป็นเงาขึ้นมาแล้ว
อืม
ทีนี้คุณหมอก็เลยยังไม่ตัดสินใจที่จะผ่าตอนนั้น ก็ติดตามอาการไปอีก
ครับ อืม
ติดตามอาการไปอีกก็ประมาณสามเดือนมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
แล้วก็ติดตามครั้งสุดท้ายเนี่ยสิบห้าพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กระดูกขึ้นมาเรียบร้อย
มารู้จักกับ
อ๋อค่ะ
งานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์ได้อย่างไร
คือตอนนั้นคือเราหวังไว้น้อยอะค่ะ
ครับ
หวังไว้ว่าแค่แค่โรคไม่กลับมาเป็นซ้ำเราอยู่ไปแค่อย่างนี้ถือไม้เท้าเราก็พอใจแล้ว
อืม
แต่ว่าพอเราได้ใช้เนี่ยไปหาหมอ หมอก็บอกว่า กระดูกคุณเนี่ยมันติดมันติดขึ้นมาแล้ว
กันแล้ว
โดยที่ไม่ต้องผ่าครั้งที่สาม
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรง เรารู้สึกเราเหมือนปกติ
หลังสุดที่ไปตรวจสุขภาพ
ตุลาห้าแปด
อันนี้ตรวจเรื่องของโรคมะเร็ง
ค่ะ คุณหมอก็เหมือนกับทบทวนประวัติดูอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็บอกว่าคุณสบายใจได้แล้วนะคะ
อืม
โรคคุณหายแล้วล่ะ
โอ้โห ขนลุกนะเนี่ย มะเร็งเนี่ยมันลามไปจนหลายๆจุดแล้วนะฮะ
หมดทั้งตัว
ทุกๆอวัยวะเลยก็ว่าได้แม้กระทั่งกระดูกต้นขาที่เสมือนกับว่าจะขาดจากกันแล้วไม่สามารถเดินได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ยังกลับมาได้นะครับอาจารย์
ครับ ก็เราก็สร้างมวลกระดูกขึ้นมานะครับ
วันนี้เธอกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเดิมแล้วก็สามารถไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย
อ่า ครับด้วยจิตใจที่ดีของเธอ เธอจะพยายามช่วยคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนที่เคยเป็นมา
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าในสัปดาห์นี้นะครับ ภูมิสมดุลเราพูดกันถึงเรื่องของโรคมะเร็งกันครับเรายังมีแขกรับเชิญอีกหลายๆท่านนะครับ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นมะเร็งในหลายๆจุดด้วยกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าการที่เราจะบอกอะไรเกี่ยวกับความก้าวหน้าในการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง เราต้องระมัดระวังตลอดเวลา
ครับ
เราจะพูดถึงงานวิจัยนะฮะ ผมก็จะหวังว่าองค์กรต่างๆที่ควบคุมการดูแลอย่างตรงนี้ก็ขอให้เข้าใจว่าหน้าที่นักวิจัยอย่างเราต้องทำสิ่งนี้ให้เกิด ถ้าเกิดขึ้นได้เราสามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้
ครับ
เราจะ เป็นเรื่องที่บุญมหาศาลนะครับ
ก็จะเป็นผลประโยชน์ของชาติ
ใช่ครับใช่ครับเราจะพูดถึงแต่ว่างานวิจัยคนไทยกับมะเร็งของโลก
ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่เล่าจากปากของผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับ
ใช่ครับ
โดยที่เป็นมะเร็งในอีกหลายๆกรณี ขอเชิญคุณผู้ชมได้รับชมกันต่อจากนี้เลยครับ
บ่ายวันหนึ่งของเดือนกรกฎาคมปีห้าหกเนี่ย ก็ทำงานอยู่ปกติ มีความรู้สึกมันปวดมากที่บริเวณท้องด้านซ้าย
อืม
ปวดเหมือนกับมีอะไรมาบีบบีบลำไส้
อือฮึ
ทนทำงานอยู่ทั้งเลิกงานห้าโมงเย็นแล้วขับรถกลับบ้าน นอนไม่หลับเลยทั้งคืนจนกระทั่งเช้ารุ่งขึ้นมาเนี่ย ภรรยากับลูกชายก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
ต้องแอดมิดเลย และเพื่อทำการตรวจขั้นตอนต่อไปโดยละเอียดอีกสองวันถัดมาคุณหมอก็มาส่งข่าว
อืม แต่
แต่ปรากฏว่าพอคุณหมอมาส่งผลส่งข่าวให้ทราบเนี่ยนะ บอกว่าคุณนุสิทธิ์ คุณต้องอยู่โรงพยาบาลต่อ เพราะว่าตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่สาม
โอ้
ข้างซ้าย ยาวเก้าเซน นะก็รอผ่าตัดต่อ
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะทางผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้านายผมมาอย่างสูงเป็นทั้ง เอ็ม ดี เป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้ง เจ้านายในดวงใจเนี่ยนะประมาณวันที่สิบห้าของเดือนกรกฎาคมสิบห้า สิบหกประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็หิ้วกระเป๋าไปหนึ่งกระเป๋า ในนั้นก็จะมีน้ำมังคุด แล้วก็เป็นอ่า ก็ทานไปฮะการขับถ่ายมันดีขึ้น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะซองที่ห้าไปแล้วเนี่ยถุงที่ห้าไปแล้วเนี่ย
อืม
ตอนที่เราถ่ายอุจจาระตอนปกติเนี่ยนะ
ครับ
ก็สังเกตดูว่ามันมีคล้ายๆกับมีสิ่งที่มันปลอมปนออกมาซึ่งไม่ใช่เป็นอุจจาระเราปกติมันเป็นคล้ายๆเป็นเศษเหมือนกับเป็นเป็นก้อนเนื้อขาวๆออกมาผมก็สังเกตมามันมีอาการนี้มาประมาณ สามสี่ วันก็หายไปแล้วก็หยุดไป
ครับ
แล้วผมก็ทานไปเรื่อยๆพอเข้าห้องผ่าตัดเสร็จใช้เวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมง แล้วก็ไปพักในห้อง ไอ ซี ยู
ครับ
อาการจากนั้นก็มาพักที่ห้องพักเราปกติจนกระทั่งคุณหมอบอกภรรยาผมกับมาบอกผมว่า ผ่าตัดแล้ว ปรากฏว่าไอ้มะเร็งเก้าเซนนั้นเนี่ย เขาหาไม่เจอ เอ่อได้ตัด ลำไส้ใหญ่ทิ้งไปประมาณประมาณสี่สิบเซนเนื่องจากว่าแต่ไม่ได้พบไม่ได้เป็นเนื้อมะเร็งมะเร็งร้ายมันหายไปแล้วนะตรงนั้น
อืม
เป็นเพียงแต่ว่าผนังลำไส้เราเนี่ยมันเป็นเป็นอ่าเป็นพุนๆอยู่นิดหน่อยประมาณนั้นตอนนี้ผ่าตัดเสร็จใหม่ๆนั้นตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณห้าสิบกว่าโล
เป็นแผล ครับ โอ้โห
หนึ่งปีที่ผ่านมาปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบห้าก็ถือว่า เป็นเป็นปกติแล้วปกติแล้ว
ปกติ อื ม
ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าสี่อยู่ที่โพรงจมูกหลังสิบปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับประมาณสักสองปีเสร็จๆไปตรวจใช่ป่ะ ซี เอ แกก็ค่อยๆขึ้นสูงที่สุดประมาณอยู่ที่ห้าสิบแล้วผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับไปรักษาเสร็จรู้สึกว่าก็ไม่ดีตรวจอีกครั้งหนึ่งแก มาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะหมอก็บอกไปฉายแสงตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูกหมอก็สั่งว่าไปเลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว ซี เอ ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่สิบแปดกว่ากินอาหารเสริมมาทั้งสิบกว่าปี
อ๋อหมายถึง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคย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 กินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่งญี่ปุ่นมั่ง เอยุโรปมั่งอะไรมั่งผม search หมดไม่ได้ผลเลยผมก็ไปเจอน้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่ไม่เจ็บนะหวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆผมก็ให้ลูกสาวผมโทรมาถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างร่างกายเยอะไหมแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเอ็นี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่ง ยิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณที่หกเม็ดครับผมก็อยากรู้ว่าร่างร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายหายหายได้ ซี เอ ก็ลงละเหลือ สามจุดแปด ครับ ผมผมก็งงนะแพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่งสองเดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจอาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแก ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ
นั่นล้วนแต่เป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับเป็นมะเร็งในหลากหลายส่วนด้วยกันแต่ว่าวันนี้เขามีประสบการณ์ที่ดีกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับจากงานวิจัยของเราคุณผู้ชมก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ครับที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ หรือ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงหน้าจะมีแขกรับเชิญชาวต่างชาติซึ่งได้ประสบการณ์โดยตรงมาเล่าสู่กันฟังครับ มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการภูมิสมดุลนะครับคงต้องเรียนถามอาจารย์เพราะว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญในช่วงนี้เนี่ยเป็นชาวต่างชาติชาวสิงคโปร์
ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งมีคำพูดหรือว่าบทสัมภาษณ์หลายๆคำที่พูดถึงคำว่า ที เอช สิบเจ็ด
ใช่ครับ
กับ ที เอช Balance
ครับ
คืออะไรครับ
ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟนะครับ ว่าที่เขาพูดถึงมันหมายถึงอะไร และมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
ครับ
เรามาดูกันว่า กราฟที่เราจะพูดถึงตรงนี้นะครับ ประการแรกทีเดียว นิโคลัสเชียเขาใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น ดื่มด้วยสำหรับดื่ม
ครับ
นะครับแล้วงานวิจัยของเรานะสรุปออกมาชัดเจนว่ามันจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช เก้า ก่อน ที เอชเก้า
อืม
แล้วก็ interleukin สิบแปด
ครับ
ทั้งสองตัวเนี้ย เซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาสองตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
อืม
นะครับในสิ่งที่เขาดื่มเพียง สิบห้า วันมันเพิ่มแต่ละตัวเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน การจัดการกับเซลล์มะเร็งตัวเขาเพิ่มขึ้นจากการดื่มเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะครับ
อืม
ทีนี้ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้ใช้แคปซูลค่อยแคปซูลด้วย ในการวิจัยของเรานะฮะที่แล้วก็มีการทดสอบที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวการแพทย์พิสูจน์ชัดเจนครับว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า และ ที เอช สิบเจ็ด ที่คุณพูดคุณต้นพูดถึงนะครับ
ครับ อืม
ทั้งหมดก็คือกลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มากขึ้น มีกลุ่มเซลล์ ถึงสามกลุ่ม
ครับ
ที่เพิ่มประสิทธิภาพนั้นเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังคำยืนยันจากปากของคุณนิโคลัสเชียนะครับ ซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่ชาวสิงคโปร์กันครับ
Hi, uh, my name is Nicholas Chia, and uh, sometime back in twenty fifteen, June eighteenth to be exact, uh, I was diagnosed with prostate cancer. Uh, I was informed by my doctors then that it was advanced cancer and that uh, my reading was very high, in the high nineties. And uh, I was desperate. I was desperate, I was worried, I was even upset. But I went,
The, the high figure was P S A.
the high figure was P S A,
Mm-hmm.
and um, not knowing what else to do, I really turned to God and prayed very, very hard.
Mm-hmm.
And with divine intervention, I somehow came into, at the beginning I was skeptical. I've seen so many things about cancer.
Mm-hmm.
I was just telling myself it could be another one remedy that everybody's heard of. But somehow or other, I decided that I needed to explore this particular option a little further for two simple reasons.
Mm-hmm.
Uh, one, that it was natural. It was completely natural, and that, that was very comforting for me because, you know, it, uh, there was no, med no chemicals in it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, and the second was the fact that um, there was science behind it. And T H seventeen was somewhat discovered only as recently as twenty oh seven.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So somehow or other, I felt that with these two elements combined, Science and
Natural.
completely natural,
Mm.
I decided that I must get on it as quickly as I can, and I did.
Mm-hmm.
I was unfortunately a little too late in that I, in about two and a half months later, I was going to go for another test.
Mm-hmm.
But I did get on the program and the re- regime uh, very, very thoroughly, followed the regimen very closely. And I did it for slightly over two months, two weeks and a bit
Mm-hmm.
before my next uh, medical uh, check, a quarterly check.
Mm-hmm.
And during this quarterly check, October sixth to be precise,
Mm-hmm.
uh, the doctor gave me shocking news. And I was very, very happy to hear, I was in tears when I, I got the news, that my P S A dropped from ninety, high nineties to three point seven three.
Hmm.
Um, I consider it a miracle,
Hmm.
but it's clearly the effects of T H seventeen.
What did the doctor say? It's a mistake.
The, the doctor was shocked, the doctor was surprised. The doctor said, what is it that you're doing? You know, is there anything else? Whatever you're doing, keep doing it. Uh, and I, ironically, I was actually carrying my bottle uh, to show him, to see if I could take it, you know, just to confirm with a medical doctor that, you know, if, if, if there was any conflict.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And um, he looked at it, he says, oh, this is all natural.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm. He says, yeah, carry on, it's good for you.
Mm-hmm.
So I carried on.
Mm-hmm.
And uh, I must also admit that my health condition improved significantly.
Mm-hmm.
I was looking terrible in the initial stages of the diagnosis. My health, I could feel significantly improved. And I was very happy with the progress, and uh, I moved on, and I, I've been taking it since. And I just had another uh, check, sixth of January.
Mm-hmm.
So six is the magic day,
Mm-hmm.
uh, every quarter now. And sixth of January, I took another check, and the doctor says, your P S A is going further down
Mm.
at two point eight.
Mm.
And I was elated. So I packed my bags the next day, went to Phuket for a holiday with my wife and my daughter.
Mm-hmm. <laughs> Okay.
I'm extremely happy, and I can only say this.
<laughs>
I don't leave home without it. I carry it everywhere I go, and now today, in better health, I can travel freely
Mm-hmm.
and joyfully. And I hope that this more people will find out about this.
Okay.
I started the hormone treatment at the same time, or a couple of weeks before.
Mm-hmm. A couple of weeks before.
Yeah,
Okay.
a couple of weeks before.
So it may be the combination.
It could be the combination, yes.
Ah, okay.
Yeah, it could be the combination.
Uh-huh.
But it was a very drastic drop.
Mm-hmm. The doctor who used the hormone treatment usually
Yeah. Yes.
was surprised at a,
He was very happy and very surprised, yes.
at a drastic drop.
He's, he, he actually said it was a very drastic drop. He was very happy and very surprised.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So the next, the next uh, checkup will be another six, that will be six,
sixth of uh, May, uh, sixth of April.
six, six of April.
sixth of April.
So the figure will be six again, but with zero in front, zero point six.
I hope it will be that. I hope it will be below one. Yeah.
Yeah.
I do hope that it will be below one.
I'm, I'm sure it will be below one.
Yeah. I hope that.
Yes.
If not, at least that it continues to drop.
Yeah.
Because, yeah.
What uh, message would you like to tell people who are suffering from the same symptom?
One message, and I think if you look at my particular case, I mean, there is no known cure for cancer. But with T H seventeen and T H Balance Juice, I believe and I know for a fact from my own personal case that there is now hope. And the hope is natural
Mm-hmm.
for a better life longer.
Mm-hmm.
So I believe that more people with cancer should really explore this product and take it.
Mm-hmm.
Nothing to lose.
Mm-hmm.
It's completely natural.
Mm-hmm.
And fortunately, there's also science behind this.
Mm-hmm.
So I would strongly urge, take it.
Mm-hmm. So you go, you're going to go on a mission to help other people now.
Take it. I'm cer- certainly am, yes. And you know that. Huh?
Yes. <laughs>
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ก่อนเลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิม หนึ่งร้อย ดอท คอม หรือว่าจดหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนของเราครับ หนึ่งหนึ่งห้าสี่ หรือ ศูนย์สองหกสี่หกสี่แปดศูนย์ศูนย์ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเราไปตลอดสัปดาห์นี้ จะมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ เกี่ยวกับโรคมะเร็ง วันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ถือโอกาสลาคุณผู้ชมไปด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ